ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ภายใต้ปฏิบัติการปีใหม่ชีวิตใหม่ ปปส.ให้โอกาสมอบทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดจากปฏิบัติการ Quick Win จากมติ คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ได้เห็นถึง มาตรการ ของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ในส่วนของกระทรวงยุติธรรม ก็มีกิจกรรมที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมด สิบสอง กิจกรรม ซึ่ง กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทาง กระทรวงยุติธรรมได้จัดขึ้นครับ ก็เป็นส่วนที่จะมอบให้ในเรื่องของ ปีใหม่ ปลอดภัย ในเรื่องของการเปรียบเสมือนการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ควบคู่กับการดำเนินงานป้องกัน ปราบปรามและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด ที่สอดคล้องกับนโยบายของ กระทรวงยุติธรรมเป็นแผนปฏิบัติการควิกวิน เพื่อลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และก็กระทรวงยุติธรรม ซึ่งสำนักงานปปส.ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับในวันนี้จากภาคี ที่ร่วมกันจัดกิจกรรม ขึ้นเพื่อการ อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ที่จะได้กลับเดินทางกลับมาสู่ภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัย วันนี้เรามีกิจกรรมในการสุ่มตัวอย่างปัสสาวะในผู้ ขับขี่รถประจำทางรวมทั้งการบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ สกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในช่วงที่เทศกาลปีใหม่นี้นะครับถ้าเรามีการดำเนินการที่เข้มแข็ง เข้มงวดนะครับการที่มีวันหยุดหลายวันติดต่อกันก็จะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ายาเสพติด ฉวยโอกาสนะครับในการ ลำเลียงยาเสพติดนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเรา เป็นสิ่งที่จะ ป้องกันการแพร่ระบาดในช่วงนี้ให้ได้เนี่ย ก็จะทำให้การขนส่งยาเสพติดนั้นน้อยลงนะครับแล้วก็จะ กระทบ ต่อความการดำเนินชีวิตของประชาชนความปลอดภัยของประชาชนได้นะครับ ดังนั้นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดจนการย้ำเตือนให้ประชาชน มามีส่วนร่วมกันในการเฝ้าระวังนะครับ ยาเสพติดโดยที่ จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ไม่รับฝากสิ่งของ จากคนแปลกหน้าในระหว่างการเดินทางเพราะอาจจะเป็นการ ซุกซ่อนยาเสพติดแล้วก็ เป็นหูเป็นตาให้กับ เจ้าที่ของรัฐของพวกเราในการที่จะ ตรวจสอบนะครับไม่ให้มีสิ่งผิดกฎหมายนั้นนะครับติดไปกับ เครื่องใช้หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆสัมภาระของพี่น้องประชาชนที่จะ เดินทางไปนะครับก็อยากให้ประชาชนเขาได้สามารถที่จะแจ้งนะครับเบาะแสของยาเสพติดผ่าน หนึ่งสามแปดหกหมายเลขด่วนของเราด้วยนะครับท้ายที่สุดนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานภาคีที่ได้ให้ความสำคัญและก็ร่วมกันในการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ในวันนี้ อีกทั้งเราเป็นพลังสำคัญ อันหนึ่งนะครับที่จะร่วมกัน ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้อย่างจริงจังและก็มีความต่อเนื่อง ทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนครัวเรือนกับถ้ามีความเข้มแข็ง การสกัดกั้น ที่มีความเข้มแข็งครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ยาเสพติดนั้นเบาบางลงไป การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดครับตลอดจนการที่จะนำผู้เสพหรือผู้ติดเนี่ยเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา แล้วก็ฟื้นฟูสภาพทางสังคมให้กับบุคคลเหล่านี้นะครับเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญของกระทรวงยุติธรรมที่วันนี้เราคงเป็น วิกฤตที่ต้อง เกิดขึ้นภายใน หนึ่งร้อยวันของรัฐบาลด้วยนะครับก็แบบนี้ ว่าได้เวลาเป็น สมควรนะครับผมก็ต้องขอเปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ปฏิบัติการปีใหม่ชีวิตใหม่ ปปส.ให้โอกาสทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัด จากปฏิบัติการควิกวินและก็ขอปล่อยแถวเจ้าหน้าที่เพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ใหม่ ปปส ให้โอกาสมอบทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดจากปฏิบัติการ Quick Win ในวันนี้นะคะต้อง
สไลเดอร์นะคะ นะคะที่สถานีขนส่งกรุงเทพหมอชิตค่ะ ทุกท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันนะคะเราเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ถ้าสมัครใจเข้าบำบัดก็จะไม่มีความผิดค่ะแล้วก็จะทำให้ปฏิบัติการปีใหม่ชีวิตใหม่ปปสให้โอกาสมอบทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดจากปฏิบัติการควิกวินค่ะจุดนี้จะเป็นจุดที่สองนะคะซึ่งเป็นจุดที่จะตรวจดูสารเสพติดนะคะหรือยาเสพติดร่วมกันได้นะคะร่วมกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสยาเสพติดที่สายด่วน สามแปดหกนะคะ เราฉลองปีใหม่ได้อย่างสนุกผู้ป่วยนะคะก็ดูแลถือว่าเป็นผู้ป่วยค่ะ สามารถพาผู้ป่วยนะคะที่ ปลอดภัยบำบัดรักษาได้และเรายัง